ว่าไงสายหลังผม วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Commander Challenge ของนาย Trenchtaser กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้เอาชิโนบิไปแล้วในภารกิจที่แล้ว เราจะไปเอาอังกันอะไรเงี้ย Naginata กันต่อ พอได้ไหมแต่ว่าน่ากลัวอยู่นะ คือไม่น่าเสี่ยง เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้มันมีอะไรที่ต้องมาคุยกันแบบผมไม่แน่ใจไอ้พวกนี้มันมาลุม gangbang ผมหรือเปล่าไงถ้าลุม gangbang น่าจะชิบหาย แต่ว่าในกรณีนี้หลักสูตร Rapid Massive Production น่าจะพอใช้ได้
Building.
อือฮึ
This island has belonged to my ancestors for many years.
อืม
None of you shall dishonor my family with your presence. Old man, I go where I please. And I think this place is going to make a nice summer palace for me.
Sorry, boys, but I've already reserved this place for my summer party. Now, if you don't mind.
ไอคนนึงก็บอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
Construction complete. New construction options.
มันพื้นที่บรรพบุรุษกูนะเว้ยไอคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
Construction complete.
อย่าพูดอย่างนั้น ไอที่ว่าเนี่ยกูจะไปทำปาร์ตี้อีผู้หญิงก็จะทำปาร์ตี้ summer ชุดว่ายน้ำมาซบดีจริงๆพื้นที่
Building.
เขาเรียกพื้นที่อะไรพื้นที่ทับซ้อนมั้งนะทีเนี้ยเดี๋ยวผมเอา refinery ออกมาก่อนคือเราน่าจะใช้เยอะพอเราตั้งนี้เสร็จปุ๊บเอาไอ้พวกเนี้ย
Construction complete. New construction options. Training.
spam tank buster spam tank buster แล้วก็เดี๋ยวเอาช่างอะไปยึดโรงงานน้ำมันก่อนเพราะว่ามันจะได้เป็นการหาทุนให้เราอีกส่วนหนึ่ง
Training. Construction complete.
พอเสร็จปุ๊บ
New construction options.
พอเราเอาช่างไปยึดโรงน้ำมันเสร็จปุ๊บเราค่อย spam tank buster ต่อผมแน่ใจเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นญี่ปุ่นหมด
Construction complete.
มันเป็นญี่ปุ่นหมดเลยไม่ได้อันนี้เท่าไหร่มากทั้งนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวสแปมพอเยอะได้ส่วนหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเตรียมตัวจริงๆที่ผมมาสร้างตรงนี้คือมันอยู่ตรงกลางไงมันจะไปหาพวกอื่นได้อ๋อฮะ
Training.
Rapid Massive Production อ๋อฮะจริงๆเราต้องจริงๆ Production มันเป็นการถ่ายทำมันเกี่ยวกับการถ่ายทำเพราะฉะนั้นน่าจะใช้คำว่า Produce ได้มากกว่า Rapid Massive Produce หรือ Rapid Massive Training โอเคเฮ้ยเรามีพวกนี้อย่ามีปัญหาตรุ่ม
Enemy unit detected. Is under insufficient funds. Unit lost.
คือหนึ่งเอาไอ้พวกนี้น่าจะพอคุยกันได้อยู่อ่าฮะแต่ที่จะจัดการกับ Archer ไม่เล่นเรา Attack Move เข้าไปเลยแล้วกัน Attack Move เข้าไปแล้วก็ทีมที่เหลือก็เดี๋ยวทีม1ทีม2มารวมตัวอยู่ตรงนี้ก่อน รวมตัวอยู่ตรงนี้
Insufficient funds.
ส่วนที่เหลือไม่น่ามีปัญหาจัดการกับพวกนี้ก่อน ทีมนี้น่าจะจัดการได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่ง เดี๋ยวให้พวกทหารตรงนี้มันไปรวมตัวกันอยู่แถวๆจุดนี้ ฮะรวมตัวอยู่แถวจุดนี้ และที่เหลือก็ตามมันกัน ไอ้พวกนี้มาอยู่ตรงนี้
Insufficient funds.
มาอยู่ตรง นี้ส่วนที่เหลือ
A unit is under attack.
อยู่เข้าเคลียร์ตรงนี้ไปกัน
Enemy units detected. Enemy base detected.
เดี๋ยวอย่าออกไปไกลนะอย่าออกไปไกลนะไม่เอานะ อย่าออกไปไกลเดี๋ยวเรายิงไม่ได้โอเคเดี๋ยวจัดการกับไอ้พวกนี้กัน เดี๋ยวไอ้พวกนี้จะมาเหยียบโอเคงั้นเคลียร์พวกนี้กัน นัดเดียวตุ้มบอกเลย
Insufficient funds.
ตรงนี้โอเคตรงนี้ปลอดภัยเดี๋ยวไอ้พวกนี้ถือดาบมาเรียบร้อย ตรงส่วนนี้น่าจะเคลียร์เดี๋ยวเตรียมตัวส่งไอ้พวกนี้ไป ประจำการด้วย
Unit lost.
เคลียร์มาตรงนี้ไปกันโอเค เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเคลียร์กันซุป จัดการสิพวกเองอยากโดนพวกมันยิงตายกันมากหรือยังไงกัน
Insufficient funds.
เคลียร์นี้เสร็จปุ๊บมารวมตัวอยู่นี้เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกนี้ไปบุกต่อ ทีมหนึ่งลงมานี่ทีมสองลงมานี่โอเค เสร็จปุ๊บไอ้พวกที่อยู่บนนี้มา
An enemy has been defeated.
I've changed my mind. This place reeks of outsiders' filth.
เปลี่ยนใจเลยเว้ย ไอ้ที่อย่างนี้ไม่มีโรแมนติกเคี้ยอะไรเลยเปล่ามึงแพ้กู
Insufficient funds.
มึงแพ้กูมึงต้องออกไปไงทีนี้ตรงจุด นี้น่าจะเป็น
Enemy units detected.
โอเค น่ากลัวใช้ได้อยู่งั้นมาลงตรงนี้เลยแล้วกันนะแป๊บนึงเฮ้ยลงตรงนี้ดีกว่าลงนี้ดีกว่าลงนี้ดีกว่าลงนี้
Enemy engineer detected.
พอลงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวรวมทีมกัน รวมทีมเข้าไปปะฉดากับพวกมันเลย แต่พวกนี้มันสร้างฐานกันช้าอยู่นะงั้น attack move เข้า attack move เข้า โอเค
A unit is under attack.
attack move เข้าตรงส่วนนี้น่าจะปลอดภัยงั้นจัดการกับพวกถือดาบสมุไรได้ก่อน แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
Enemy base detected.
ทีเนี้ย ลุมยิงไปที่จุดจุดเดียวมันจะเป็นวิธีที่ทำให้พวกเองอยู่รอดตายได้เยอะสุดแล้ว
Unit lost.
โอเค ไง พวกนี้ลงมาตรงนี้ โอเคเหมือนเล่นแพ็กแมนอะ โอเคงั้นเอาตรงนี้ก่อน จัดการทางนี้เดี๋ยวมี MCV ตรงนู้น พวกนี้ลงมาก่อน เยี่ยมพวกนายเจ๋งมากจัดการพวกนี้กันตรุ่มบอกเลย
A unit is under attack.
แล้วก็อ๋อมีแปลว่ามีฐานเรือใช่ไหมถ้าเกิดพวกนี้มีรถถังโอเค
Insufficient funds.
น่าจะยิงถึงหรือเปล่าวะถ้ายิงไม่ถึงเราค่อยเอาช่างมาเคลียร์อีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้ายิงไม่ถึงปุ๊บ เราน่าจะมีไอ้นี่Archer Maiden คอยช่วยได้อยู่ คือหนึ่งเราต้องลุ้นอีกทีไงว่าพวกนี้มันถึงเปล่า ถ้าไม่ถึงก็ถือว่าซวยเราค่อยเอาไอ้พวกนี้ไปก็ได้หรือไม่งั้นเราก็เอาบอลลูนมา
Honorable discharge upgrade authorized.
โอเค ลองส่องดูก่อน ลองส่องดูก่อนเดี๋ยวส่องนี่ก่อนดี
Enemy units detected.
กว่า
A unit is under attack.
ส่องนี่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 โอเค ตรงนี้ปลอดภัยไม่มีปัญหา เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวได้เอาไอ้พวกนี้ไปบุกกันต่อเลย เรื่องทรัพย์กำลังเรื่องทรัพย์สินไม่มีปัญหา
Insufficient funds.
เดี๋ยวขอช่างสักทีมหนึ่งก่อน เดี๋ยวขอช่างทีมหนึ่งเอามาลงไว้ตรงนี้ จะยิงถึงไม่ถึงค่อยว่ากันทีนึงเดี๋ยวค่อย คุยเอาก็ได้ทีนี้ มา
Emperor's Rage ready.
ไอ้พวกนี้น่าจะอยู่รอดมา เดี๋ยวเตรียมตัวเปิด aggressive
A unit is under attack. Insufficient funds.
เตรียมตัวเปิดโหมด aggressive เพราะว่าไอ้พวกนี้น่าจะพอไปได้อยู่เดี๋ยวไอ้พวกไหนตายนะไอ้พวกนี้ เอ๊ะอ๋อเหลือทางนู้นอีกทางนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันที ลงมานี้ทีมหนึ่งมานี้ทีมสองมานี้เปิดสายการผลิตเหมือนเดิม
Enemy units detected.
เปิด Attack Move เข้าไป เปิด Attack Move
Insufficient
เห็นอะไรก็ยิงซะ คือหนึ่งเสี่ยงนะที่ผมไม่ได้เอาไอ้ตัวนี่มาที่ผมไม่ได้เอาตัว Imperial Guard มา Imperial Warrior ใช่แต่จะถือว่าผม ถือว่าคุ้มค่าอยู่ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ที่ผมเอามา โอเคเปิด Attack Move เข้าไป
Insufficient
เปิด Attack Move เข้าทีนี้พอเข้าเสร็จปุ๊บ Attack Move ตรงนี้เปิดเป็นโหมด Aggressive เปิดโหมด Aggressive แล้วก็ทำลายฐานเลยเดี๋ยวทำลายไอ้นี่ก่อน ใช่บังเกอร์กระจอก น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง น่ามีแค่จุดนี้ตัวแทงโก้ออกมาก็ไม่ใช่ปัญหาเรา ตัวช่างรบกวนถ้าไม่รบกวนมากรบกวนเข้าไปยึดฐานก่อน
Insufficient funds.
ทีมหนึ่งวันนี้ทีมสองวันนี้โอเคที่เหลือปรับเป็นโหมด Aggressive ทุกนายแล้วเปิด Attack Move เข้าไป เปิด Attack Move เข้าโดยมันเดี๋ยวยิงพวกรถกัน
A unit is under attack.
ยิงพวกรถเสร็จปุ๊บเราค่อยว่ากันทีนี้
Insufficient funds.
Attack Move เข้าไปเลย คือหนึ่งผมเห็นไอ้เนี่ยมันมีตัวสึนามิออกมาแต่ผมไม่รู้ว่ามัน เอาออกมาจากตรงไหน เดี๋ยวต้องคอยส่องดูถ้าไม่ งั้น
Enemy building captured.
เยี่ยม
An enemy has been defeated.
เสียไปแล้วหนึ่ง
Great. Thanks a lot. Now I'll have to change all my plans.
เปลี่ยนแผนน่ะดีแล้วก่อนนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เปลี่ยนแผนน่ะดีแล้วโอเคเดี๋ยวเหลือทางไหนเนี่ย นี่แปลว่าต้องเปิดแมปอีกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว หยุดสายการผลิตแล้วก็เอาตัวแมงปอมา
Building.
เดี๋ยวดูก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้มันไปผลิตตรงไหนเพราะตอนนี้เดี๋ยว7โอเค เวลาเหลือเฟือ ไปสเกลพื้นที่กัน
Insufficient funds.
สเกลพื้นที่แล้วดูว่ามันเหลือตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไป แต่คือตัวแมงปอนี่มันเปิดกว้างจริง แปลว่าน่าจะอยู่ตรงจุดนี้โอเค ถ้าอยู่ตรงจุดนี้เราเอาช่างมาดีกว่า เอาช่าง มาตรงจุดนี้
On hold. Cancel. Training.
ยังเหลือเวลาเยอะ ไม่ต้องเครียดยังเหลือเวลาเยอะ เพราะไอ้พวกนี้ยิงไม่ถึงอยู่แล้ว ยิงไม่ถึงมั้งถ้าใจผิด มันไกลเกินไป
A unit is under attack.
ไม่งั้นก็น่าจะโกงเกินละถ้าเกิดยิงถึง
Unit lost.
เดี๋ยวรอช่างน่าจะมีแค่นี้แหละ เนี่ยช่างมาแล้วน่าจะปลอดภัย ทำลายตรงนี้เล่นไปก่อน เยี่ยม ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรียบร้อย เคลียร์
You are victorious.
How dare you show such disrespect to your elders? All of you!
แล้วว่าทำไมมึงไม่มีความเคารพกับคนแก่เลยวะ พวกมึงเลย โอเค ถือว่าปลอดภัยในการทำธุรกิจนี้จึงถือว่ารอดตายนะ Rapid Massive Produce น่าจะใช้ได้อยู่ ทีนี้เวลาที่ผมทำไม่ได้คือ9นาที17วินาทีกับเวลาที่เขากำหนดไว้18นาทีถือว่าโอเค ตอนนี้เรามีเงินสำรองอยู่ประมาณ 566,345 เหรียญ โอเค ทีนี้และเราก็ได้ Naginata มาอยู่ในอาร์เซนอลของเราแล้วเรียบร้อย ต่อไปดูซิว่ามีอะไรมา unlock ให้เราอ๋อมีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว โชกุนอย่างนั้นเหรอโอ้ โชกุนเหรอ ถ้ามีโชกุนน่ะ แล้วแผนที่เป็นอย่างเงี้ยนะ มีอยู่แค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะจัดการไอ้พวกนี้ได้สิ้นซากได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะฉะนั้น เราค่อยว่ากันต่อในคลิปหน้า เราจะเอาอะไรต่อไม่รู้ เพราะฉะนั้นติดตามกันด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตัดคลิปฮะ